สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องอยู่ช่องตะ Lew Za ห้าห้า นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปืนแก๊ปอีกกันอีกเช่นเคยนะครับ แท้แดตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมไปเที่ยวมาก็ซื้อจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แกะมานิดนึงแต่ว่าอันนี้เขาฉีกออกมานะครับ กล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เราไปดูตัวปืนข้างในกันครับ นี่คือเจ้าตัวปืนมันนะครับผม ซึ่งถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ดีไซน์ก็สวยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองสี จะมีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีทองนะครับผม ซึ่งมีคนบอกว่าสีทองมันดูลิเก แต่ว่าผมก็ได้หมดนะครับ ปืนค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ ก็เป็นปืนแก๊ปนะครับ มันจะมีแต่เสียงแล้วก็สะเก็ดไฟนะครับ มันจะเหมือนปืนที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันนะ ซึ่งกระสุนใช้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแก๊ปนะ เป็นแก๊ป แก๊ปหนึ่งวงจะมีอยู่แปดนัดนะครับ วิธีเปิดลูกโม่ให้ออกมานะครับ ผมก็ดึงเจ้าตรงนี้นะครับ มาด้านหน้า นี่แล้วก็เปิดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ลองยิงเลยนะครับ อันนี้เหมือนเป็นตัวที่ใส่แก๊ปนะครับผม ใช้แก๊ปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปตามร่องมันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จับตรงนี้ดึงมาข้างหน้านะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อย ผมปืนที่ผมได้มานะครับ มันก็เวลายิงนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ เราต้องค่อยๆง้างแล้วก็ยิงยิงนะครับ ผม เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปดูนัดแรกกันครับ มีควันด้วยครับ ไปดูนัดต่อไปนะครับ โอ้โห ควันเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ นัดต่อไป เมื่อกี้มีควันด้วยนะครับ นัดต่อไปแรงมากครับ เสียงดังมาก ผมต้องย้ายมาครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเสียงมันดังมาก ต้องย้ายสถานที่เลยครับ ผมเกรงใจคนอื่นเขานะครับ นัดสุดท้ายครับ วันนี้นะครับกับปืนแก๊ปเดี๋ยวผมให้ดู เอ่อกระสุนที่เราเพิ่งยิงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าญาติคนไหนมาดูคลิปของผมหรืออะไรนะครับแล้วเขา ทำอะไรอยู่แล้วมันเสียงดังไปผมก็ขอโทษนะที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากเลยนะครับ นี่ขาดกระจุยเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ก็ถ้าเสียงดังเกินไปนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ